สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมาแยก กิ่งที่บ้านไร่วังพยอมชำไว้นะคะ อันนี้ชื่อว่าเพชรสยามนะคะ ใบเขาจะสั้นกว่าทับทิมสยามนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไป แยกกันนะคะ อันนี้ก็ปักชำคิดว่ารากคงจะติดสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่บ้านไร่วังพยอมได้ผสมนะคะ ก็คือใช้ ใบไผ่ที่หมัก จากถุงของ กระชายนะคะ ก็เลย เอามาผสมดินใหม่นะคะ ก็เอามาใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะรื้อกันนะคะ สำหรับ ต้นนี้นะคะ สีจะคล้ายๆกันนะคะ ทับทิมสยามกับ เพชรสยามนะคะ นี่ค่ะ รากตรึมเลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยว เราจะแยกยังไงดีเอ่ย ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนะคะ อันนี้ก็ ถ้าเราชำปักชำไว้นานๆก็จะดีอย่างนี้นะคะ รากเขาก็จะสมบูรณ์ ทำให้เรา ได้ รากเขาสมบูรณ์แบบนี้เราก็สามารถที่จะ แยกได้โดยที่เราไม่ต้อง กังวลนะคะว่าเขาจะไม่รอดนะคะ การที่เราปักชำครั้ง3ต้น4ต้น ก็คือเพื่อประหยัด เนื้อที่นะคะ แล้วก็ประหยัดถุง นี่แยกออกมาแล้ว นี่ รากเขาเราตัดทิ้งมั่งไม่เป็นไรนะคะรากยาวๆแบบนี้นะคะ เพราะเราก็ยังใส่กระถางอยู่ยังไม่ได้ปลูกลงดินนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนหน้าแล้งนะคะ ก็ สามารถที่จะ ปลูกลงกระถางไว้ก่อนนะคะ รอหน้าฝนก็จะปลูกลงดินนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่า พันธุ์นี้ก็พูดง่ายๆคือมีน้อยนะคะ ใส่ดินข้างล่างมากไป คือ ขยายได้น้อย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขยายแล้วก็จำหน่ายไปหมดนะคะไม่ค่อยได้เก็บไว้ มีเพื่อนของบ้านไร่วังพยอมถามว่าทำไมไม่เก็บไว้บ้าง โห ก็อยากได้เงินนะเนาะ เราไม่ใช่คนร่ำคนรวย มีต้นแม่ไว้ต้นเดียว ที่เราชำไว้ใหม่เราก็ จำหน่ายออกไปหมดเนาะ อยากได้เงินน่ะไม่มีเงินจะใช้ เราต้อง กินทุกวันนะคะ นี่ เอาก็ดึงออกซะมั่ง นี่ เพื่อเราจะได้ลงกระถางได้ง่ายๆ อันนี้รากเขายาวเกินไป เราก็ กริบรากออกนะคะ เพราะรากข้างบนเขายังออกอยู่ประจำ ออกอยู่เต็มที่นะคะ ถ้าเรารดน้ำให้ชุ่มๆสักหน่อยนะคะรากเขาก็จะออกไวนะคะ เมื่อรากชุ่ม รากออกเดินดีแล้วเราสามารถที่จะตั้งตากแดดได้อย่าง สบายใจเลยนะคะก็จะได้สีสันที่สวยงามนะคะ อันนี้บาลังพยอมเอาไว้ในร่มนะคะ ตั้งแต่ชำไว้ก็อยู่ในร่ม อยู่บ้านเทียงทองนะคะ ก็เป็นการกางแสลมทั้งหมดนะคะ เอามานี่ก็เอาไว้แดดลำไรประมาณ 2-3 ชั่วโมง ที่เห็นแสงแดดจ้าๆแล้วก็ แดดก็จะลบเหลี่ยมต้นเงาต้นไม้ ก็ เรียกว่า เราต้อง ค่อยๆนำออกมาสู่แดดให้เต็มวันนะคะถ้าเราออก มาสู่แดดเต็มวันเลย เดี๋ยวจะเป็นแบบ สับปะรดสีแล้วก็ต้น อากาเวนะคะนั่นก็หมดเลยเหมือนกัน ใบไหม้เลยนะคะก็นั่นก็คือเป็นประสบการณ์แล้วก็ความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของตัวเราเองเลยนะคะ ที่ประมาท ไปนิดนึงก็คือ คิดว่า ไม่เป็นไร ความคิดว่าที่ว่าไม่เป็นไรทำให้ต้นไม้เราเสียหายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อัดดินลงไป ให้แน่นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดินขุยไผ่ ผสมมะพร้าวสับ ผสม แกลบดำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เวลาพยอมเอาพริกมาเหยาะเขาไว้นะคะนี่ค่ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะเดี๋ยว ฝากเอาไปวางไว้ที่อื่นหม่องอื่นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาที่ปลูกลง วันนี้อากาศ ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดพายุฝนหรือเปล่าเพราะเมฆมืดมาตั้งแต่เมื่อตอน ประมาณบ่ายโมงได้นะคะเมฆมืดมาตลอด <coughs> ทั้งวันเลยนะคะ มีบางคนถามว่าไร่วังพยอมนะคะว่าทำไมถึงต้องเอาไปชำที่อ่างทองทำไมไม่ชำที่นี่ ก็คือ ที่นี่ไม่มีแกลบดำขายนะคะ หายากมากเราจะต้องซื้อเขาเป็นรถนะคะเป็นคันรถ หกล้อ หกล้อใหญ่นะคะ คันหนึ่งก็ประมาณ 12,000 นะคะ เราไม่มีเงินไปลงทุนถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะเราไม่ได้ทำเยอะเป็นอาชีพหลักใหญ่โตส่ง มากมายก่ายกองนะคะเราทำแค่เป็นอาชีพที่พอสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองเท่านั้นนะคะ ที่นู่นเขาจะมีแกลบดำขายแล้วก็ไม่แพง ก็เลยต้องไปทำที่นู่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ก็เพื่อให้ คนที่ ไม่ ชอบต้นไม้ก็จะได้ฝึก เพื่อการรักต้นไม้นะคะ นี่ รากจะพันกันนะคะ นี่เราก็จะแยกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แกบดำนี่ก็คือพูดง่ายๆเขาก็ไม่ได้มีธาตุอาหารอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ว่า เขาไม่มี เชื้อราเชื้อโรคอะไรนะคะเพราะเป็นแกลบที่เราเผาแล้วนะคะ เราก็ เรียกว่าใช้ได้อย่างสบายใจ อย่างหนึ่งเมื่อเขารากติดดีเจริญเติบโตดีแล้วก็ เอาออกมาใส่ดินใส่ใบไม้ ใส่ปุ๋ยเพื่อให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็ สร้างสีสันที่สวยงามนะคะ อันนี้ก็ถ้าคนปลูกต้นไม้ชำต้นไม้รักต้นไม้ก็จะรู้ดีนะคะว่า ทำไมถึงทำแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เราหมัก ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ จุลินทรีย์ ใส่ฮอร์โมนไข่ที่เราหมักไปกระดินนะคะ นี่ นี่รากใหม่ รากใหญ่ด้วย อันนี้รากตรงนี้ยาว เราก็ตัดออก เราก็จะเก็บรากข้างบนแบบนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะหากินตามผิวดินนะคะ สำหรับหมากผู้หมากเมีย ถ้าอยู่กลางแดดและได้น้ำความชุ่มชื้นนะคะ เขาจะสีสวยมากๆ ของบ้านไร่วังพยอมนี่ จะรดน้ำ อาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่ก็ได้อีกหนึ่งกระถาง นี่อันนี้ก็ บาลางพยอมตัดรากเขาขาดไปเลยเนี่ย ตายจริง นี่ค่ะ รากเขาจะเยอะมากนี่ เห็นไหมคะนี่ รากเขาเยอะยาวเยินเยอะ เราก็ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดเอาเฉพาะรากที่ยาวเกินไปนะคะ เราจะเอาราก นี่อันนี้รากเขาก็ ปลาย แห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บรากแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อให้เขา ได้หากินนะคะ อันนี้ก็มีรากแห้งเยอะเหมือนกัน นี่ รากคือเขาออกไปไหนไม่ได้ เขาก็จะ ต้องกระเสือกกระสนหากินนะคะ พืชกับ มนุษย์ก็คล้ายๆกันนะคะ ต้องหากินดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะคะ นี่ เราก็ใส่มาแบบนี้อัดให้แน่นๆนะคะ เพื่อไม่ให้ลมโยก แล้วก็คลอนนะคะ นี่ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แยกออกจาก ถุงดำมาใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยก็ได้6ต้นนะคะ เราก็จะรดน้ำนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเขาเพื่อรากเขาจะได้เดิน มาในดินที่เราลงใหม่นะคะ นี่ค่ะ รออีกสักประมาณ2เดือนนะคะ และจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ว่าสีสันเขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆแบบนี้นะคะ หมากผู้หมากเมียนี้เป็นพืช ในวงไม้มงคลนะคะ สำหรับผู้ที่ปลูกบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่เป็นของขวัญของฝาก ได้ดีนะคะเป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ